นักเล่าประวัติศาสตร์ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง เป็นประมุขแห่งราชวงศ์จักรี ทรงครองราชย์ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2325 ถึง พ.ศ. 2352 และทรงเป็นสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี พระนามเดิม นายทองด้วง วัดประสูติ 20 มีนาคม พ.ศ. 2279 พระราชกรณียกิจด้านการเมืองและการปกครอง พระองค์ทรงฟื้นฟูระบบราชการให้เป็นระเบียบมากขึ้นโดยยึดตามแบบแผนเดิมของกรุงศรีอยุธยา แบ่งการปกครองเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ เวียง วังนา และฟื้นฟูระบบศักดินา นอกจากทรงสถาปนาราชอาณาจักรีและกำหนดตำแหน่งพระมหาอุปราชเป็นราชทายาทเพื่อลดปัญหาการแย่งชิงของบัลลังก์ นอกจากนี้ทรงวางรากฐานความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน เช่น การส่งราชทูตไปจีนเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสร้างความสัมพันธ์ไมตรี ด้านศาสนา พระองค์ทรงให้ความสำคัญกับพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ทรงโปรดให้ฟื้นฟูวิหารามที่เสียหายจากสงคราม สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามเพื่อประดิษฐานพระแก้ววรมรกต และมีการชำระพระไตรปิฎกเพื่อให้พระธรรมคำสอนบริสุทธิ์ถูกต้อง ทรงสนับสนุนให้มีการบวชเรียนและส่งเสริมพระสงฆ์ ด้านเศรษฐกิจ ทรงฟื้นฟูเมืองที่เสียหายจากสงครามและสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่ ทรงฟื้นฟูการค้ากับจีนซึ่งเป็นคู่ค้าใหญ่ โดยมีส่งคืนสินค้า เช่น ไม้ฟาง งาช้าง และดีบุกไปขาย ขณะเดียวก็มีการนำสินค้าและเครื่องใช้ต่างๆ ด้านกฎหมาย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงให้ความสำคัญกับการฟื้นฟูกฎหมายหลังจากความเสียหายสงครามและความไม่เป็นระเบียบในยุคปลายกรุงธนบุรี พระองค์ทรงโปรดมีการชำระและประมวลกฎหมายขึ้นใหม่ ให้ขุนนางผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายรวบรวมและตรวจสอบกฎหมายโบราณที่ใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนได้เป็นกฎหมายตารางสามดวง ซึ่งประกาศใช้เมื่อ พ.ศ. 2348 พระราชกรณียกิจที่สำคัญคือทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ทรงโปรดให้สร้างบรมมหาราชวังและวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว
รี ทรงมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พระองค์โปรดเกล้าให้ย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีที่อยู่ฝั่งตะวันตก ย้ายมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ต่อมาพระองค์ทรงอัญเชิญพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตมาประดิษฐานยังวัดพระมณีรัตนศาสดาราม และพระองค์ทรงพระราชทานนามพระนครแห่งใหม่ว่า กรุงเทพมหานคร 3 ปีต่อมาก็ได้เกิดสงครามเก้าทัพขึ้น เป็นสงครามระหว่างอาณาจักรพม่ากับราชอาณาจักรไทย สงครามครั้งนี้พระเจ้าประดุงได้ยกทัพมาถึง 9 ทัพ รวมกำลังพลมากถึง 144,000 นาย โดยแบ่งการเข้าโจมตีออกเป็น 5 ทิศทาง โดยมีพระเจ้าประดุงเป็นทัพหลวง ทั้ง 9 ทัพเข้าบรรจบกันยังกรุงรัตนโกสินทร์ เวลานั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก รวบรวมกำลังไพร่พลได้เพียง 70,000 นาย โดยแผนการรบของพระองค์คือ จัดกองทัพออกเป็น 4 ทัพ ทัพที่ 1 ยกไปรับทัพพม่าทางเหนือ ทัพที่ 2 ยกไปรับทัพพม่าทางด้านพระเจดีย์สามองค์ คอยไปรับทัพหลวงของพระเจ้าประดุงที่เข้ามาทางด้านเจดีย์สามองค์ ทัพที่ 3 ยกไปรับทัพพม่าที่มาจากทาง